ครับ ยามมาสองสามหลังแล้วครับผม โอ้ ตัวนี้ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับผม เอา กิโลครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว อังคือครับ อังคือ กิโลใหญ่ครับผม กิโล มันๆ ครับ ติดเบ้าตาครับผม โอ้ สุดยอดครับผม เออ มันๆ ครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน น้าๆ ป้าๆ พี่ๆ นะครับเด้อ มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดอ่างครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ตอนใส่ครับผม ครับ มาใส่อ่างซ้ำหมายเดิมครับผม ใส่อ่างครับ ครับ อ่างอยู่อำเภอเทิงครับผม ครับ ค่ำแล้วครับผม ตะเว็นตกดินแล้ว ใส่เบ็ดกะเรียบร้อยแล้วครับผม ย่างกลับคืนครับผม ย่างเลาะเบิ่ง ได้ปลาไปเฮ็ดอยู่กินแลงบ่ครับ นี่ครับ ใส่เหยื่อเขียดครับ ครับ ใส่เหยื่อเขียด ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม หลังใดติด หลังใดหมาน ลุ้นนำกันครับ ผมก็โดนๆ พอดีถ่ายลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม เป็นอ่างครับผม นี่เป็นอ่าง อ่างใหญ่เด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่หน้าอ่างครับ นี่หน้าอ่าง จนฮอดนี่ทางสปริงเวย์ครับ นี่แง่ไป อันนี้ทางอีกทางหนึ่งครับ ไปอย่างไกลเลยครับ เพื่อนใส่ฝั่งไหนพุ่นครับ พุ่นนี้ อันนี้แง่หนึ่ง ไปพุ่นอีกครับ ใหญ่ครับผม อ่างนี่ พุ่นครับ โอ้ย ไกลๆ ครับ เดี๋ยวผมฟ้าวย่างครับ ผมบ่ได้ไฟมาครับ มันสิค่ำก่อนครับผม ปลาหกหนาเติบเลยครับผม ครับ เดี๋ยวผมย่างไปก่อนครับผม
ครับ กินข้าวกินน้ำกันครับผม กินข้าวแลงนะครับ
ของปลา
แซ่บหลายครับผม
บรรยากาศทุ่งนาจังซี่นะครับ ลูกทุ่งครับผม ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
นี่ ข้าวจิ้มมือกันเหนียวแล้ว
ข้าวเหนียว เขาจะไม่ข้าวเจ้าบ่ติดบ่
บ่ติด
บ่ติด
เอาคือกินจังซั่น คนชุมพรเขากินนั่นเลย กินข้าวเหนียวซั่นเลย คนชุมพร
อ๋อ เขามันกิน
ครับ กินข้าวแลงนะครับผม เดี๋ยวจะ
เขามันเหนียว
เดี๋ยวเป็นรุ่นเบ็ดครับผม
ลูกข้าวเหนียว
ยามเบ็ดยามนั้นครับผม กินข้าวแลงนำกันครับผม หลังจากเฮายามเบ็ด ใส่เบ็ดมาแล้ว
มันแซ่บเด้
ข้าวเหนียว โอ้ ข้าวเหนียว
ครับ มีแตงโมให้กินครับผมมื้อนี้
ข้าวเหนียวมันเหนียวติดมือ
ครับ มันก็ของอยู่ของกินของเฮา
หวานเจี๊ยบ
เพียบครับผม
น้ำเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
ครับผม สดร้อนๆ ครับ
ครับ
อ๋อ แซ่บ
ครับ ข้าวแซ่บๆ นัวๆ
ฝากติดตามผม ช่องเองบ่ จำช่องเขาบ่ได้หรอก
<laughs>
หลายช่องบ่
แอดมิน ครับ จำช่องเขาบ่ได้
เดี๋ยวเฮาไป เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกัน เดี๋ยวจักสิได้ไปยามบ่ได้ยาม เดี๋ยวเบิ่งลุ้นกันยามเช้าคือยามมื้อคืนครับผม เพราะว่าผมไปใส่เบ็ดไกล ไกลเกินครับผม
หาอยู่กิน
ครับผม ครับ ยามกู้ได้มาได้สักพักแล้วครับผม ตี 5 ครับผม เวลาตี 5 บรรยากาศ เอ้า ไม่ เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ มัน โอ้ เอาแล้วครับ โอ้ ครับ ใส่งามครับผม ครับ โอ้ มันๆ ครับผม ให้โชคให้หมานเด้อ มาเลย บ่ได้ยามเบ็ดครับผม เมื่อคืน ใส่ไว้แต่เมื่อวานแล้วมา นี่เลยครับผม มากู้ เพราะผมบ่กล้ามาครับ คนเดียว ครับผม เจ๊ปานครับ เจออีกแล้วครับผม นี่ครับ ไอ้หลามครับผม ไอ้หลาม ไอ้หลาม เห็นไหมครับ ตัวเดียวแหละครับ ตัววันนั้นแหละครับผม ปล่อยก็ <laughs> ครับ หากินปลา ครับ มายามเบ็ดแล้วครับผม เมื่อคืนบ่ได้มายามครับ ครับ ปลาตาย โอ้ เสียว ไปข้างน้ำพุ่นครับ ไปข้างน้ำไปเลยละครับ ปลดปลาครับผม ลุ้นกันครับ เมื่อคืนบ่ได้มายามครับ เพราะว่าผมใส่เบ็ดไกลคนเดียว ผมเลยบ่กล้ามายามครับ เป็นจั่งซี้แหละครับ มันมีอันนี้แหละครับ เลยบ่อยากมา ครับผม อย่าปลดปลาครับ ครับ ยามมาสองสามหลังแล้วครับผม โอ้ คุณพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับผม เอา กิโลครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว อังคือครับ อังคือ กิโลใหญ่ครับผม กิโล มันๆ ครับ ติดเบ้าตาครับผม โอ้ สุดยอดครับผม เออ มันๆ ครับผม เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปเหมือนกันครับผม คนครับ บ่าวแม็ก ครับ บ่าวแม็กอยู่พุ่นครับ อยากจะปานครับผม ปอด ครับ เสียงดังปั๊วปั๊วมาแต่ไกลครับผม ได้ยิน โอ้ ตัวงามอีกแล้วครับผม เห็นไหมครับ ตัวงามอีกแล้ว เดี๋ยวผมบ่ค่อยนั่น ขออนุญาต เดี๋ยวเก็บปลาครับผม ครับ งวดนั้นบ่าวเล่ใส่ถึงจุดนี้แหละครับผม นี่ครับ เป็นหญ้าครับ ให้ผมใส่ต่อ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ปอด เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นมาถ่ายเบิ่ง โอ้ ปลาหยังนี่ ปลาโด โดนี่ พี่น้อง โดนี่ โอ้ ขอโทษตีนเด้อ โอ้ ปลาโดนี่ครับผม อ๋อ สุดยอด โดนี่ครับ ขออนุญาตรองเท้าเด้อ มาถ่ายรูปครับผม โดนี่ครับ ครับ เก็บปลาครับผม ผมนึกว่าปลาค่อใหญ่ อ๋อ เก็บปลาครับ
วันนี้ได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับผม กู้เบ็ดหยังเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ อันนี้คูอ่างครับผม อันนี้สปริงเวย์ อ่างใหญ่ครับผม พุ้นน่ะ คูสันอ่าง พุ้นไกลๆ พุ้น อ่างใหญ่ครับ มื้อเช้าพ้องูเหลือม งูหลามครับ สองตัว เออ ตาย้านครับ ครับ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อๆ แม่พี่น้องเด้อครับผม ผมบ่มีหยังหลายครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งการใส่เบ็ดอ่างครับผม มาซ้ำหมายเก่าครับผม หมายเก่ามื้อนั่นมากับบ่าวเล่ครับผม มื้อนี้ก็ได้บ่หลายครับ ครับ นี่ครับ รถเฮามา มื้อนี้บ่าวเล่บ่ได้มาครับผม ติดธุระ ติดกับป่า แถวนี้มีแต่ป่ายางนะครับผม สวนยางเต็มเลย เขาเจ้ากรีดยางครับ ย่อยปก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  ครับผม คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ